สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ถึงแม้ว่าธรรมชาติของเหล่าผู้ชายจะชอบเป็นฝ่ายไล่ล่ามากกว่าถูกล่า แต่สำหรับผู้หญิงหลายๆคน ถ้าลองได้ชอบหรือว่ารักใครมากๆ ก็จะให้ค่ากับผู้ชายคนนั้นมากซะจนยอมเป็นฝ่ายวิ่งตาม หรือว่าไล่ตาม เรียกร้องให้เขาสนใจ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เอง หากทำมากก็จะทำให้สาวๆขาดเสน่ห์ถูกเมิน หรือมองว่าไร้ค่าได้ แถมยังทำให้ตัวเองรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่าเอาได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จะมาแชร์เคล็ดลับเด็ดๆให้ผู้ชายเป็นฝ่ายวิ่งตามผู้หญิงบ้าง บอกเลยนะครับว่าถ้าทำตามเนี้ยผู้ชายเหล่านั้นไปไหนไม่รอดแค่ดีดนิ้วก็อาจจะมาแล้วนะครับ แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับนาย เคล็ดลับดึงดูดผู้ชาย แค่ดีดนิ้วก็วิ่งตามแล้วนะครับ ลองมาดูกันที่ หนึ่ง มีชีวิตเป็นของตัวเอง ไม่ผูกติดกับเขา ผู้หญิงที่มีชีวิตเป็นของตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ไม่ว่าจะตั้งใจเรียน ทำงานหาเงิน มีงานอดิเรก หรือว่ากิจกรรมทำ สิ่งเหล่านี้เองจะแสดงให้เขาเห็นว่าคุณสามารถยืนหยัดได้ด้วยตนเอง หนุ่มๆจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ น่าสนใจ และมีค่าคู่ควรมาก จนผู้ชายต้องวิ่งเข้าหาเลยนะครับ สอง เป็นฝ่ายจีบหรือเล่นหูเล่นตาก่อนบ้าง อยากให้ผู้ชายเป็นฝ่ายวิ่งตาม ต้องดึงดูดให้เขามีความสนใจในตัวคุณมากขึ้น เพราะฉะนั้นทริคนี้เองคุณจะต้องเป็นฝ่ายจีบหรือเล่นหูเล่นตากับเขาก่อนบ้าง แต่จำไว้ว่าให้ทำพอประมาณเล็กน้อยเท่านั้น แล้วถอยกลับไปให้เขาเป็นฝ่ายวิ่งไล่คุณแทน เริ่มจากการสบตา ยิ้มให้ หรือแกล้งพูดจาหยอกล้อกับเขา รับรองว่าเจอแบบนี้ไปไหนไม่รอดแน่นอนนะครับ สาม อย่าแสดงออกว่าคุณขาดเขาไม่ได้ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะมีใจให้กับหนุ่มคนนี้มากขนาดไหนก็ตาม อย่าแสดงออกให้เขารู้ว่าคุณชอบเขามากนะครับ หรือว่าขาดเขาไม่ได้เป็นอันขาด จะทำให้ผู้ชายมองว่าคุณไม่มีค่า และไม่รู้สึกท้าทาย ให้วางตัวเฉยๆ เหมือนว่ามีหรือไม่มีเขาก็ได้ แล้วสิ่งนี้เองจะทำให้หนุ่มๆเป็นฝ่ายโหยหา จนต้องวิ่งตามคุณแทนยังไงล่ะครับ สี่ มั่นใจเด็ดขาด อยากให้ผู้ชายเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณ ต้องแสดงให้เขาเห็นว่าคุณเป็นคนเด็ดขาด มั่นใจ แล้วก็ไม่โลเล ผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก จะทำให้ผู้ชายหลงไหลได้มากกว่าผู้หญิงเหยาะแยะ โลเล ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงที่มีความมั่นใจ แล้วก็รักตัวเอง เพราะพวกเขาจะรู้สึกว่าคุณดูน่าค้นหา แล้วก็น่าสนใจมากๆอย่างนั้นนะครับ เห็นไหมครับสำหรับเคล็ดลับดึงดูดผู้ชายแค่ดีดนิ้วก็วิ่งตามที่ Nakashima Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ใครที่เป็นฝ่ายวิ่งตามผู้ชายมาโดยตลอดลองหยุดแล้วก็นำทริคเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูรับรองว่าอยู่เฉยๆผู้ชายก็อาจจะวิ่งเข้าหาได้นะครับอย่างไรก็ดีท่านผู้รับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ